ครับอันนี้ให้ดู ยอดของต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ นี่ฮะเป็นยอดของ ต้นสามสิบนะครับหรือสาวร้อยผัวแล้วแต่ใครจะเรียกไงนะฮะ นี่ฮะจำได้ว่าตอนเด็กๆนี่ เคยขี่จักรยานไป หายอดสามสิบเอามาแกงนะฮะ ยอดสามสิบนี้ก็ กินอร่อยกว่าหน่อไม้ฝรั่งนะครับเนี่ยครับ เอาไปแกงกะทิกับปลาย่างนะฮะ หรือว่าแกงกับหมูก็ได้นะครับ นะครับ เป็นต้นไม้ที่ น่าสนใจนะครับ ทำไมถึงน่าสนใจล่ะครับนี่ลักษณะใบของมันนะฮะ ครับ เขาบอกว่า เจ้าต้นสามสิบเนี่ยนะครับ มันก็จะมีหัวอยู่ข้างล่างนะฮะนี่ฮะหัว หัวของมันก็ เป็นลักษณะเป็นรากคล้ายๆกับ ต้นกระชายเนี่ยนะครับ นะฮะ เป็นหัวอยู่ อันนี้ผมปลูกมา ตั้งแต่ปีหนึ่งสามนะครับก็เจ็ดปีแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันมี ยอดอ่อนแทงขึ้นมาอันนี้แหละครับที่เอาไป เอาไปแกงนะฮะ นี่ใบ ใบก็จะเป็นใบเล็กๆเนี่ยฮะ เรียงกันอย่างนี้นะฮะ พอถึงช่วงหนึ่งมันก็จะมีดอกนะฮะมีดอกแล้วก็จะมีผล นะฮะ ผลหรือว่าลูกของลูกสามสิบนี่เราก็ สามารถเอามากินได้เช่นเดียวกับ ยอดอ่อนนะครับ ครับ เวลาที่เราไปหายอดสามสิบนี่ก็จะโดนหนาม ข่วนหนามตำเพราะต้นมันมีหนามด้วยนะครับนะฮะ ก็ถ้า ถ้าเราปลูกไว้สัก ร้อยกอนะฮะ หรือร้อยต้นเนี่ยเราก็จะได้ หน่อมาแกง ง่ายๆนะครับ ก็มีมีขายฮะเขาขุดมาจากป่านะฮะ เอามาปลูกของเรานี่ปลูกเอาไว้ดูว่าโอเคมันก็มีพันไม้ชนิดนี้อยู่ใน ธรรมชาตินะฮะ ครับ สาวร้อยผัวหรือว่าต้นสามสิบนั่นเองนะครับ เอาไว้มีดอกแล้วผมจะเอามาให้ให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ